Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับหน้าเกม Wild Bandito อีกแล้ว <laughs> ลุยกับเจ้ากะโหลกโกไรเลยอีกแล้วพี่ผมนะมาวันนี้ก็เสียงแปลกๆหน่อยให้ผมนะเพราะเอิญว่าไข้แตกเมื่อวานนะผมอ่ะมาลุยกันก็จะไม่ขอลุ้นเยอะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเดี๋ยวเจ็บคอครับผมจัดหนักเลยทุนหนึ่งหมื่นเบ็ดร้อยเอาสักสามสิบรอบเลยลุ้นกันยาวๆไปเลยอ่ะอ่ะลุ้นกันยาวๆไปเลย มาดิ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 ทีเดียวยังไงเอ่ยดูเจดีๆเห็นเจหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่รอละ scatter อยู่บนรอดยากเออนอกจากว่ามันจะ bug อะมันถึงไม่เข้าเอาเรียบร้อย <laughs> โอ้โหถ้า bug แบบนี้แล้วเกินไปเลยแหละเนาะพอเริ่มเข้าโบนัสแล้วเกมมันดีดออกเงี้ยซวยเลย เอามาไหมเพื่อนเอาเข้าแล้วแตกเลยนะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเข้าแล้วแม่งเสือกไม่แตกอีกกูว่าแล้วไงมันเข้าง่ายจังวะเออสวย เต็มหน้าสวยเอาละเอาละเต็มหน้าไปอีกสวยหูยหน้าโดนกีตาร์ว่ะโอ้ผมไปโดนตัวไม่แพงมารับมาหกร้อย ปั๊บสวยงาม โอ้โห ถ้าเผลอๆถ้าแตกชุดนี้เผลอได้ฟรีในฟรีอีกนะ สวยงามเอาละเอาละโอ้โหไม่โดน ปั๊บสวยงามเอาละเต็มหน้าสองพันสองสวยยังไงต่อเต็มหน้าไปอีกพันเจ็ดร้อยเอเอเอโอเต็มหน้าไปอีกเก้าร้อยเก้าสิบโอ้โห เอาเรื่องจัดอีกแล้วโอ้โหเอาว่ะ ปลาย scatter ถือว่ามาดีมากผมนะปลายรอบ สามรอบสองรอบสุดท้ายแม่งมาดีว่ะ ว่าวหมดหรือเปล่า สวยงามเพื่อนยังไงโอ้โหหน้าแถวเลขสิบหน้ามาว่ะ อ่ะโอเคผมนะรับมาละตอนนี้ หกพันสองร้อย กำไร หกพัน กว่าละ จะเข้าอีกหรือเปล่าเพื่อน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาอีกแล้วโอ้โหไหลยาวเลยว่ะตูมสวยงามเพื่อนมาเจสวยสี่สิบยังไงต่อโอ้โห เอาแล้วว่ะไหลยาวเลยว่ะเฮ้ยเออเอาหน่อยเพื่อนเต็มหน้าสวยหนึ่งพัน เต็มหน้าอีกร้อยห้าสิบเจว่าไงเต็มหน้าอีกสี่ร้อยเอาเรื่องเต็มหน้าอีกสองพันเจ็ดร้อยดูมันเต็มหน้าอย่างเดียวเลยเก้าร้อยโอ้โห เวลา combo แม่งก็เดือดจัดนะผมนะเวลาว่าวแม่งก็เงียบจัด เออรับมาผมนะรางวัลก้อนโตมาอีกหนึ่งที <laughs> เอาเรื่องเวลารับมาห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้าเลยอะ เราใช้ไปสิบหมุนอยู่เลยนะตอนนี้เหลืออยู่สิบเก้าหมุน สิบแปดหมุนอ่ะ scatter เรียบร้อย มา ดูหน่อยดิรอบนี้มันจะจ่ายหรือเปล่า บางทีมันเข้าแล้วมันจ่ายนะบางทีมันอาจจะเข้าบ่อยแต่แม่งไม่แตกนะเจอบ่อยเหมือนกัน ป๊าบสวยเพื่อนมา ป๊าบสวยงามยังไงต่อโอ้ยเรียบร้อยโดนเฉย เอาหน่อยดิโอ้โหรอบนี้แม่งไม่แตกเลยว่ะ bet ร้อยนะเพื่อนนะ bet ร้อยนะไม่ใช่ bet สิบดูดิได้มายังไม่ถึงหนึ่งร้อยเลยได้มาสี่สิบห้า โอ้โหเก้าสิบเพื่อนโอ้โหสี่ร้อยยังไงต่อสวยงามไหลไปไหลไปไหลไปโอ้โห ไปไหล โอ้ถือว่าเบามากรอบนี้ bet หนึ่งร้อยดูมันทำดีได้มาหกร้อยโอ้โหเกินไป มาสองร้อยเลย ปั๊บสวย scatter ตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว scatter มาหน่อยมาหน่อยสวยงามเออลองดูดิ bet สองร้อยจะเป็นยังไง bet ร้อยนี่เราเข้าสองรอบละรอบแรกแตกดีมากรอบสองแม่งเกลือจัด ดูดิ bet สองร้อยรอบแรกจะเป็นยังไงละสวยงามมาแล้วสิบมาสวย อือหือ เอาสักสามหมื่นไปตอนนี้อยู่สองหมื่นละ กำไรหนึ่งหมื่น สวยงาม โอเคสองร้อยแปดสิบ โอ้โห โอ้โหสุดท้าย ปั๊บเอาแล้วเอาแล้วสวยงามเก้าร้อยยังไงโอ้โห ขาดไปตัวเดียวขาดไปตัวละแถวอะแถวละตัว ปั๊บปั๊บเอาหน่อยอย่าเว้ายาวเพื่อนอย่าเว้ายาวเออเอาหน่อยเอาหน่อยสวยงามเก้าร้อยสิบยังไงต่อสวยงามโอ้โหใบแม่งไม่ค่อยเกิดใกล้ๆเลยว่ะ มันไปเกิดเอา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 แบบนี้สวยหมื่นสี่โอ้โหรู้เรื่อง <laughs> เปิดเดียวหมื่นสี่เอาดิล่อมาเลยสองหมื่นสามร้อยสิบ รอบสุดท้ายเพื่อน โอ้โหหวังไว้ที่สามหมื่นตอนนี้ก็ล่อมาสี่หมื่นสามเลย เออรับมาสองหมื่นโอ้โหรอบนี้ก็ถือว่าคุ้มนะถ้าเราซื้อไปก็คุ้มนะถ้าซื้อไปถ้ามันซื้อได้ก็ราคาจะอยู่หมื่นห้าอันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วผมนะจนไปที่สี่หมื่นสามพันแล้วผมนะก็ขอตัวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ